ลูกฝันเห็นพระองค์หนึ่ง ท่านชอบมาสอนในนิมิตเป็นประจำด้วยคำพูดที่ว่า ให้ทำจิตอย่าติดนิวรณ์ ให้ทำจิตอย่าติดนิวรณ์ ลูกก็พยายามปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ปรากฏว่าเห็นเป็นดวงกลม ใสสว่างแต่ร้อนแรงมาก พอมามาถึงตอนร้อนแรงนี้ทำให้ลูกต้องตกใจคลายออกจากสมาธิแล้วเลิกทันที
นิวรณ์กลับพอดี ไอ้ร้อนแรงต้องเลิกเพราะจิตฟุ้งซ่านนั่นคือนิวรณ์ตัวที่สี่
อ๋อ ร้อนนี่ร้อนนี่คือตัวนิวรณ์ครับ
ใช่ใช่ จะร้อนไม่ใช่นิวรณ์แต่จิตฟุ้งซ่านเป็นความร้อนร้อนแรง
อ๋อ
ดิ้นรนไง
ครับครับ
อุทธัจจะกุกุจจะฟุ้งซ่านรำคาญเป็นนิวรณ์ตัวที่สี่
ครับครับ เอ๊ะอย่างนี้ก็ต้องแก้ในการเลิกเลิกเลยครับ
ถ้าร้อนมากถ้าเราร้อนเกินไปก็ต้องเลิกไม่งั้นก็ทนสู้
โอ้
ได้สองอย่างนะ
ดีไม่ดีเดี๋ยว
ถ้าทนสู้กลุ้มต้องเลิกอย่าให้กลุ้ม
ครับครับพอเครียดเกินไปบางทีอาจจะ คิดว่าเป็นอะไรถ้าอะไรกันนั่นนะ
ใช่
ครับ